จากธุรกิจอาหารพื้นบ้านซื้อมาขายไป จนเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ระดับพันล้าน วันนี้เราจะมาไขความสำเร็จของเขากับ ceo ของบริษัท ส.ขอนแก่นครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณพล ceo จาก ส.ขอนแก่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณพลครับอยากสอบถามนะครับว่า
ครับ
ส.ขอนแก่นที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
ความจริงส.ขอนแก่นเนี่ยที่มาที่ไปนะครับก็เกิดจากการที่เราอะไปเอาของดีประจำจังหวัดจากขอนแก่นแหละครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นใครไปนึกถึงจังหวัดขอนแก่นอาจจะนึกถึงพวกกุนเชียงหมูหยองหมูแผ่นต่างๆเราก็เลยเป็นการเริ่มต้นจากการที่เราไปซื้อของที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็มาขายคนที่กรุงเทพเพื่ออำนวยความสะดวกเขาเพื่อให้ของดีจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเข้าถึงคนกรุงเทพมากขึ้นส.ขอนแก่นก็คือสินค้าจากขอนแก่นครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ครับ
ก็คือเป็นตัวย่อคือสอคือสินค้าจากขอนแก่น
ใช่ครับ
แล้วธุรกิจอันนี้ตั้งแต่คุณพ่อคุณเจริญไงครับ
ครับ
ทำไมถึงมองเห็นว่าโอเคของฝากที่ขอนแก่นน่าสนใจถึงเอามาขายคนในเมืองอะไรเงี้ยครับ
ครับ คือจริงๆแล้วเอ่อในสมัยก่อนผมคิดว่ามันเป็นยุคที่แบบว่าอะไรก็ยังเข้าถึงยากเนาะไม่ว่ามันเลยเป็นยุคที่แบบว่าใครก็ตามที่ทำก่อนน่ะก็จะได้เปรียบถือว่าเป็นเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ผมคิดว่าในตอนนั้นเนี่ยคือมันก็จะมีคนเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มีแค่ของของขอนแก่นที่เดียวที่มีของฝากของดีเนาะแต่พอคุณเจริญแกเห็นกลุ่มเนี้ยแล้วมันบอกกับประสบการณ์เดิมที่แกมีการแปรรูปเนื้อสัตว์แปรรูปผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะฉะนั้นนะผมคิดว่ามันเป็นการเลือกที่เข้ากับประสบการณ์ที่เรามีโอกาสจะทำได้ดีเนาะอาครับผม
อืม ครับ อืม อือฮึ อืม แล้วพอตอนที่เราเรียนจบมาครับ คุณพลได้ทำที่สขอนแก่นเลยว่าไปทำที่อื่นมาก่อนมาครับ
ครับ ตอนจบมาใหม่ๆเนี่ยคือคุณพ่อก็บอกว่าในบริษัทเนี่ยทำอะไรไม่เป็นให้ขายเป็นก่อนเขาเลยผมไปส่งผมไปฝึกงานที่บริษัทตอนนั้นที่ชื่อดิทแฮมนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยหลายอย่างว่าแกก็บอกว่าที่นี่เป็นบริษัทฝรั่งที่เขาแบบว่ามีระบบในการจัดบริหารจัดการที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องของการขายก็เลยอยากให้ผมไปฝึกงานที่นั่นก่อนก็ผมก็ฝึกได้ประมาณสักหกเดือนแหละมันก็เหมือนส.ขอนแก่นเนาะพอปีแรกอะที่เราเริ่มส.ขอนแก่นมาเนี่ยเรายังเป็นการซื้อมาขายไปของจากขอนแก่นอยู่เพียงแต่เรา rebrand นะเราปรับปรุงแบรนด์
อ๋อ ครับ อืม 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 อาครับ อืม
เราถึงมาทำโรงงานทีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายหรือการได้ demand ลูกค้ามันเกิดก่อน
อ๋อคือเรามีฐานลูกค้าก่อนอยู่แล้ว
ครับ ครับครับผม
แล้วจากส.ขอนแก่นในวันที่เราซื้อมาขายไปครับ มุมมองธุรกิจตอนนั้นกับปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับคุณพล
มันต่างกันไปเยอะมากๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนที่แบบว่าอย่างที่บอกคือมันเป็นยุคของการทำเป็นคนแรกเป็นยุคของ first mover แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยการแข่งขันนะมันมันต่างกันไปเยอะมากๆสภาพตลาดความต้องการของลูกค้ามันมันไม่เหมือนเดิมมันเป็นธรรมชาติไปแล้ว
อืม ครับ อืม
ของการทำธุรกิจในยุคนี้ไม่ใช่แค่ธุรกิจของผมเป็นธุรกิจของทุกคนก็เหมือนกันคือหมายความว่าความต้องการเป็นความต้องการระดับย่อยมากๆไปแล้วครับ
อืม อืม ๆ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการการตอบโจทย์ทุกคนเนี่ยมันก็ต้องมันจะยากขึ้นมากแล้วก็การที่แบบว่าเราจะต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาในการที่จะปรับปรุงทั้งสินค้าและบริการรวมถึงประสบการณ์ของเราให้ดีขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะไม่งั้นเราไม่ทางที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่มัน
อืม
มันหลากหลายมากๆอ่ะ
อืม
ได้อย่างได้อย่างถูกต้องหรือชัดเจนนะครับครับ
อืม พอยิ่งความต้องการในตลาดในยุคสมัยนี้มันมันยิบย่อยมากมัน niche มากขึ้นเรื่อยๆทำให้
ครับ
product ของเราก็ขยายลายขึ้นเยอะขึ้นเกี่ยวไหมครับคุณพล
ใน ส.ขอนแก่นเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยครับมันมันจะประกอบด้วยที่เรามาเป็น ส.ขอนแก่นเนี่ยคนอาจจะรู้จักเราว่าทำแหนมหมูยอใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วว่าแนวทางของคุณพ่อแกคือทำ
อืมครับ
Farm to Table ก็คือจากต้นน้ำถึงปลายน้ำกลุ่มธุรกิจเราเนี่ยประกอบด้วยฟาร์มสุกรนะครับผมแล้วก็มาแปรรูปแปรรูปเนื้อสุกรก็คือแหนมหมูยอไส้กรอกอีสานหมูยอหมูแผ่นเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มแปรรูปเนื้อสุกรแล้วก็
อืม อืม ครับ
จากความรู้หรือโน้ตฮาวเดียวกันเนี่ยเรามีแปรรูปอาหารทะเล ซึ่งก็คือลูกชิ้นปลาตาแต้จิ๋วตาเยาวราชตาเซี่ยงไฮ้ตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา อุ๊ยผมกินได้จิ๋ว
core ของมันก็คือ knowledge ของเรา มัน know how ของเรา
อื ม
แต่ว่าเราเปลี่ยนมีจากเนื้อเนื้อหมูเนื้อไก่มาเป็นเนื้อเนื้อซีฟู้ดนะครับ
อืม
แล้วพอเราถึงทำซีฟู้ดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีเรื่องของเป็นตัวที่เป็นอาหาร ready meal พร้อมรับประทานอาหารแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยครับและสุดท้าย
อืม อืม
table เราก็มี table ก็คือตัวที่เป็นร้านอาหาร chain chain เรามีสอง chain นะครับก็เป็น chain ที่เป็นร้านอาหารอีสานส้มตำชื่อว่าแซ่บคลาสสิกนะครับแล้วก็เป็นข้าวขาหมูชื่อข้าวขาหมูยูนนาน
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยความหลากหลายเนี่ยความจริงเรามีธุรกิจที่หลากหลายแต่พอพูดถึงบอกว่าแต่ละประเภทผลิตภัณฑ์เนี่ยผมคิดว่ามันก็เราไม่ได้มีความแตกผลิตภัณฑ์ของเราอะให้หลากหลาย
อืม
มากขนาดนั้นเราไม่ได้มีแบบว่าเอ้ยแหนมเป็นสิบแบบหมูยอเป็นสิบแบบเราไม่ได้เราไม่ได้แบบว่ามีความหลากหลายขนาดนั้นเพราะว่าการความหลากหลายเนี่ยมันก็ต้องแบบ ยอมรับว่ามันก็ต้องหลากหลายเพื่อ market size ที่ใหญ่ด้วย
อืมๆๆครับ
ใช่ไหมครับถ้าเกิด market size เราอ่ะอาจจะไม่ใช่สินค้าที่เป็น market size ใหญ่มากๆเราไปทำสินค้าที่มันหลากหลายสุดท้ายมันก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ธุรกิจมันประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ยเป็นต้น
อืม อืมแล้วพอแบบเนี้ยครับในประเทศเราค่อนข้างแข็งแรงแล้วเหมือนน้อง Creative Research ว่า
ครับ
คุณพลได้แบบไปที่โปแลนด์ด้วยไปทำช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราทำส.ขอนแก่นใหม่ๆเลยไหมครับที่เราไปบุกโรงงานที่นั่น
ครับ ครับ งานแรกของบริษัทที่ได้เริ่มทำเลยฮะก็คืองานนี้
อืม โอ้
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวส.ขอนแก่นเองเนี่ยเรามีทำตลาดส่งออกอยู่บ้างใช้คำว่าบ้างเพราะว่ามันน้อยสินค้าส่งออกเราหลักของเราเนี่ยจะเป็นพวกซีฟู้ดทั้งหมด เนื้อหมูจากประเทศไทยเนี่ยเราสามารถที่จะส่งออกไปได้แค่บางประเทศจริงๆเพราะมีข้อจำกัดลูกค้าที่เขาขายลูกชิ้นปลาเขาบอกว่า
อืม
คุณรู้ไหมลูกชิ้นปลาที่คุณขายอยู่กับเราเนี่ยเออคุณก็พอทำรายได้ดีนะแต่ว่าถ้าคุณทำลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อได้เนี่ยตลาดใหญ่กว่าห้าเท่าสิบเท่าเพราะว่ามันมีทั้งคนไทยคนเวียดนามคนแบบว่าเอ่อคนลาวคนอะไรอย่างเงี้ยคนจีนที่แบบว่าเขากินตัวเนี้ยซึ่งตอนพอผมจบมาใหม่ๆอ่ะก็เลยมีโอกาสได้แบบว่าเอ่อเป็นคนที่เหมือนเป็นเป็น
อืม อืม อืม
project manager เนาะพาทีมงานที่เป็นแบบว่าเป็นคนเป็น
อืม
อาร์ แอนด์ ดี ของเราเป็นทีมงานใน
ครับ
รายผลิตเนี่ยไปสอนฝรั่งที่นั่นน่ะเขาทำสินค้าเราที่นั่นที่ประเทศโปแลนด์นะตอนนั้นครับ
ใช้เวลาทำนานไหมครับคุณพล
จริงๆตอนนั้นผมมีโอกาสอยู่ที่นั่นประมาณเจ็ดเดือนครับผม
ซึ่งเป็น plan ที่เราวางไว้เจ็ดเดือนเลยไหมครับหรือว่า
แน่นอนครับมันไม่เป็นไปตามแผน
<laughs>
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นเราเราจบใหม่เนอะเราคิดดูดิคิดถึงเวลาคนที่จบใหม่ปกติแล้วคำว่าประสบการณ์อ่ะมันทำให้ใช้เวลาน้อยลงในการทำสิ่งเดิมนะแน่นอนเราไม่มีประสบการณ์เลย
เออ เข้าใจ อืม อืม
เราก็เลยใช้เวลาเอ่อมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะนะคือตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยแบบ สามสี่ เดือนอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะทำได้เพราะคุณคุณพ่อก็บอกเราว่ามันไม่ได้ใช้เวลานานหรอกเขาก็ทำเป็นอยู่แล้ว
อืมๆ
อาร์ ดี แล้วก็เก่งอยู่แล้วผมไปก็แค่ทำให้ทุกอย่างมันแบบว่าเออเกิดขึ้นแต่ผมอาจจะดูเรื่อง
อืม
Sales and Marketing นะคือผมถนัดเรื่องของก็ดีลกับลูกค้าแล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ทุกอย่างทำโปสเตอร์ทุกอย่าง
อืม
คนเดียวเองหมดเลยที่นั่น
อืม
อ่าก็ผมก็ทำ part นี้แต่ปรากฏนั่นแหละครับมันก็มีสิ่งที่เราอะไม่รู้มันเยอะกว่าสิ่งที่เรารู้มาก <laughs> มันก็เลยใช้เวลาเกินไปเยอะผมในปีนี้กับปีนั้นต่างกันสิบเจ็ด
ครับ อืม เท่านี้
สิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วเนาะ
เออ ครับ
เออประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันทำให้เราแบบมองอะไรเป็นเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น
อืม
นะคือผมว่าไปตั้งแต่แรกเนี่ยคือแบบว่าการเลือกความได้เปรียบตั้งแต่ในเชิงของกลยุทธ์เลยว่าเอ้ยการเลือกที่ตั้งของโรงงานเราควรจะแบบว่าเลือกที่ตั้งแบบไหนเนาะที่ทำ
อืม สถานที่
อ่าโลจิสติกมันเป็นยังไงพอตั้งไปตรงนั้นแล้วเราจะมีข้อได้เปรียบด้านต้นทุนทางการแข่งขันหรือเปล่าตลาดแรงงานที่นั่นเป็นยังไงเนาะการเปิดบริษัทที่นั่นสิทธิประโยชน์ทางภาษีเรื่องที่ในวันนั้นเรายังไม่ไม่รู้อีกหลายๆอย่างแล้วเราไม่ได้มี
ครับ อืม อืมอืม
checklist นะ
ครับ
เราไปชนแก้ชนแก้ชนแก้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วนอกจากพวกนั้นเนี่ยมันยังมีเรื่องของแบบ
อืม
partner เราเราควรจะ partner กับคนที่เป็นโรงงานหรือเราควรจะ partner กับคนที่เป็นคนขายใครคือดีที่สุดในช่วงเวลาไหนเพราะบางทีแต่ละช่วงเวลามันก็ไม่เหมือนกันตอนเริ่มต้นเราอาจจะ
อืม
partner กับโรงงานแต่ว่าหรือว่าเราอาจจะขึ้นอยู่กับบริบทที่เราไปเจอในในในแต่ละประเทศอะแต่พอเราไปเจอเรื่องใหม่ๆแบบนี้เราก็ต้องมาคิดว่าเอ้ยแบบไหนมันจะเป็นบริบทที่เหมาะสมกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม partner เหมือนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะแบบเปิดประตูไปเจอ
ครับ ครับ
สิ่งสิ่งนั้น ในเวลาหา partner ครับ ทางสขอนแก่นหรือคุณพลมองหาอะไรบ้างจาก
ครับ
opportunity ต่างๆ ที่เราจะได้ไปที่นั่นอะไรเงี้ยครับ
เพราะหนึ่งเลยนะเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราเราหาอะไรอยู่ที่บอกเนี่ย
อืม
เราหาโรงงานหรือเราหาคนขาย
อืม
โรงงานที่เราเอ่อได้คุณจะเป็นยังไงอย่างคนขายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของแบบสมมติไปที่อเมริกาอย่างเงี้ยลูกค้ารายใหญ่มี
ครับ ครับ อืม
สี่ห้ารายเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราไป partner คนที่หนึ่งนะสุดท้ายเราจะขายคนที่สองคนที่สามไม่ได้เพราะเขาเป็นคู่แข่งกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือผมว่ามันก็ต้องเอ่อดูดูทั้งหมดอะอย่างเช่นโรงงานเฮ้ยเขาผลิตสินค้า
อืม
A ได้แต่ว่าในแผนปีหน้าผมอาจจะเพิ่มสินค้า B C อย่างเงี้ยเขายังใช่คู่ค้าที่จะไปกับเราได้ได้อยู่หรือเปล่าคือหลักๆคือผมคิดว่าความน่าเชื่อถือเคมีตรงกันไปกันได้มีความซื่อสัตย์อะไรพวกเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานแล้วเช็คได้ก็เช็คอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองเรื่องของอนาคตที่เราจะทำร่วมกันมากกว่าว่ามันมี
อืม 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 ๆ พื้นฐาน
win-win ไหม
อืม
คือเราเราก็ต้อง win เขาก็ต้อง win
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าเรา win คนเดียวมันก็จะคบกันได้ไม่นานนี่ฮะ
อืม นอกจากฝั่งยุโรปที่คุณพลได้ได้ทำแล้วเห็นว่าเราจะบุกตลาดจีนด้วย
ครับ
เพราะตอนนี้เหมือนจีนตีตลาดไทยหนักมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน
ครับ
สินค้าแบบว่าเราเองครับในฐานะเราเป็น Product ไทย เรา
ครับ
ไปส่งออกที่เมืองจีนอย่างเงี้ย มีอุปสรรคหรือว่ามีอะไรบ้างไหมครับที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังวันนี้
คือตอนนี้มีตลาดต่างประเทศที่ผมเองตอนนี้โฟกัสอยู่จะมีสองที่นะครับก็คือหนึ่งคืออเมริกา
ครับ อ๋อครับ
นะสองก็คือประเทศจีน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ใน stage ของประเทศอเมริกาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วภายในปีนี้เราน่าจะมีการ kick off operation ที่ที่อเมริกาทำให้เราเริ่มมีสินค้าจำหน่ายในอเมริกาเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังทำงานช่วงนี้อยู่แล้วผมก็ใช้เวลาส่วนใหญ่กับเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ส่วนตลาดที่จีนเนี่ยก็คือผมคิดว่าจีนเป็นตลาดที่ที่ใหญ่มากๆแต่ว่ายังต้องศึกษาข้อมูลอีกเยอะพอสมควรในการที่จะเข้าไปทำตลาดจีนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะยังไม่สามารถที่จะ
อืม อืม
export สินค้าจากเมืองไทยไปขายที่นั่นโดยตรงมันจะเป็นข้อจำกัดเดิมๆอยู่เนาะ
อืม อืม
บางทีแบบว่าเอ้ยมันไม่ใช่หมายความว่าสินค้าผมทำในประเทศไทยจน popular แล้วคนรู้จักแล้วคนจีนมาชอบสินค้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเฮ้ยสินค้าส.ขอนแก่นมีขายอยู่ตามจุดท่องเที่ยวเต็มไปหมดรู้จักแบรนด์นี้กลับไปประเทศเขาผมส่งออกไปได้จริงๆคือผมส่งออกไปไม่ได้
อืม อืม
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องเกิดจากการที่แบบว่าอาจจะต้องทั้งแบบ พัฒนาสินค้าใหม่ๆที่มันยังตอบโจทย์นี้ได้อยู่เนาะในการที่ตอบโจทย์ในการส่งออกได้จริงหรือว่าต้องทำแบบเดิมคือผมว่าต้องอาจจะต้องไป
อืม อืม
set up operation ในการที่จะทำสินค้าตัวนี้ที่ประเทศจีนซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เรา กำลังศึกษากรณีที่สองอยู่คือการที่แบบว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะมีสินค้าที่ผลิตออกมาจากที่ประเทศจีนได้นะคือมันก็ต้องอาศัยการที่แบบว่าเราต้องมีความเข้าใจตลาดที่ดีแต่ที่สำคัญกว่าเข้าใจตลาดเนี่ยเราต้องเลือก
อืม
partner ที่ถูกคนที่ใช่ก่อนมันยากมากๆที่คนไทยคนหนึ่งจะเข้าใจ
อืม
บริบททั้งหมดของการทำตลาดจีนจริงๆนะครับก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาครับ
อืมอืม ถ้างั้นเติ้ลอยากอยากมาย้อนถามที่ปัจจุบันที่เราอยู่ที่ส.ขอนแก่นที่บางนานะครับ ดี เอ็น เอ ของคนที่ส.ขอนแก่นที่เป็นพนักงานที่นี่มี ดี เอ็น เอ ประมาณไหนยังไงบ้างครับ
อย่างที่ส.ขอนแก่นเนาะคือผมพยายามที่จะเหมือนเราคุยกันเรื่องแบรนด์เนาะเรื่องแบรนด์ที่แบบว่าเฮ้ยจะเอาเรื่องแบรนด์เนี่ยมาทำซ้ำและถอดรหัสให้คนที่เป็นคนร่วมงานใหม่ๆกับเราเนี่ย
อืม อืม
เขามีความคิดเป็นทางเดียวกันได้ยังไง ดี เอ็นเอของเราตอนที่เราถอดมาสำหรับส.ขอนแก่นเนาะคือคำว่า
ครับ
wisdom forward ผมคิดว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากเขามีความเชี่ยวชาญชำนาญการในงานของเขาว่าเขาควรจะมีความฝันส่วนหนึ่งร่วมกับเราเนาะคือการเขาอยากที่แบบว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เขาอยากจะเห็นเรื่องนี้ไปข้างหน้า
ครับ อืม
เขาอยากที่จะเข้ามา contribute เวลาที่เขาเจอปัญหาหรือว่าเวลาที่เขาแบบว่าเอิ่มท้อถอยกันอะไรเงี้ยเขาต้องมีภูมิคุ้มกันด้วยตัวเองเพราะว่าเขาไม่ได้มาทำงานที่นี่เพื่อมาแบบทำงานนี้ให้เสร็จไงแต่เขากำลังพาความฝันของของเขาและบริษัทไปข้างหน้าด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อื
ผมคิดว่านี่มันก็เป็นสิ่งที่ที่ที่สำคัญ
ม อืม
ครับ
อืมพอจากที่เราเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กๆครับคุณพลแล้วคราวนี้
ครับ ครับ
เราเริ่มมีสายเอ่อมี line product ที่มากขึ้นอะไรที่ทำให้ส.ขอนแก่นมองว่าเราจะ expand ออกไปต่างประเทศ
จุดเริ่มต้นของการ expand เนี่ยนะมันเป็นเรื่องของตัวลูกชิ้นปลาเพราะตอนนั้นน่ะมันก็เป็นยุคที่แบบว่าจริงๆแล้วอ่ะคนคนจีนน่ะคนคนเชื้อสายจีนน่ะอพยพไปอยู่ทั่วโลกเนาะตลาดของลูกชิ้นปลาที่อย่างที่เราเริ่มที่ยุโรปที่อเมริกาก่อนน่ะมันก็เป็นตลาดที่ใหญ่มีคน
ครับ ครับ อืม
อพยพไปเยอะทีนี้แบบว่าเฮ้ยแต่เขายังขาดขาดแคลนอยู่เหมือนเดิมเนาะผมคิดว่าเรามันมี
อืม อืม
demand แล้วเราก็ไป serve demand แต่การ serve demand ในสมัยนั้นน่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคุณพ่อเขา
อืม
เอ่อมี vision เนาะคือหมายความว่าเขากล้าที่จะเอาเทคโนโลยีอะเข้าไปยกระดับคุณภาพแล้วก็มาตรฐานแล้วก็สเกลธุรกิจ
อืม อืม อืม
คือหมายความว่าพอแกมี vision ว่ามันมาแน่ๆแกลงทุนเพราะว่าเทคโนโลยีมันสิ่งที่แบบว่าในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลงทุนแล้วคนอื่นตามทันยาก
อืม
หมายความว่าเราเป็นโรงงานแรกๆที่ส่งออกได้
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นมันทำให้แบบว่าเรามีเอ่อเขาเรียกว่ามีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ที่สูงแล้วคนอื่นก็ทำไม่ได้เนาะเราเริ่มเริ่มต้นจากอย่างนั้นหมายความว่าเริ่มต้นคือเฮ้ยเราเห็นว่าต่างประเทศมันมี
อืม อืม
demand เราพร้อมที่จะใส่เทคโนโลยีแล้วก็ invest เข้าไปแล้วก็ไปเริ่มทำธุรกิจที่ที่ต่างประเทศ
อืม อืมครับ
ครับ เออพอเราเริ่มมีเขาเรียกว่ามี footprint แล้วมีไปเหยียบแหย่แหย่ขาเข้าไปละเราก็เลยเริ่มค่อยๆขยายขยายโอกาสจากลูกค้าที่เรามีเพิ่มสินค้าใหม่ให้เขาขายเป็นเป็นที่มาของการไปเอ่อลงทุนทำเอ่อการผลิต
อืม อืม
โอ อี เอ็ม ที่ต่างประเทศในสินค้าอื่นๆตามมาอะไรเงี้ยครับ
อืม คุณพลครับในฐานะที่เราเองก็ก็เป็น
ครับ
generation ที่สองของสขอนแก่น
ครับ
คุณพลได้รหัสลับหรือว่าถอดรหัสจากคุณพ่อกับคุณแม่ที่เราทำธุรกิจร่วมกันอะไรบ้างครับ
ครับ ผมแบ่งเป็นสามอย่างเนาะ
อืม
มีสองอย่างได้จากคุณพ่อหนึ่งอย่างได้จากคุณแม่
ครับ
ได้จากคุณพ่อเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยแกเป็นเรื่องที่แบบว่าคนที่ยึดมั่นกับความถูกต้องมากๆเนาะหมายความว่าเวลาอะไรก็ตามที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่ถูกต้องหรือว่ามันแค่จะไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นกับพนักงานกับคู่ค้ากับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยสอนแก่นทุกคนต้องตัดสินใจไปที่ทางเดียวกันว่าเราต้องเลือกทางที่ถูกเสมออย่างเช่นแบบเฮ้ยผลิตผลิตผลิตสินค้ามาเฮ้ยมันมีอันเนี้ยหายไปนิดนึงว่ะมันแบบไม่รู้มันอยู่ไหนของชิ้นมันมันเข้าไปอยู่ในชิ้นไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
อืม อืม
คือไม่ต้องถามเลยเพราะถ้าถามคุณพ่อก็บอกว่าทิ้งทั้งล็อตทันที
อืม
มันทำให้ทุกคนมีหลักการในการตัดสินใจไปที่ทางเดียวกันอันนี้ผมว่าเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมเนาะ
อืม ครับ
สองคือเราทำอะไรต้องรู้จริงเราต้องเราต้องเราต้องเป็นจริงๆในสิ่งที่เราทำต่อให้เราเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นทำงานกับมืออาชีพแต่ถ้าเกิดว่าเออบางคนเขาอยู่ไม่อยู่นะแต่เรายังอยู่เราต้องดูแลในงานที่เขาทำได้อย่างอย่างน้อยก็คือบอกว่าเราต้องรู้พอๆกันหรือใกล้เคียงกับเขาอะเนาะแต่เราไม่ต้องไปทำตรงนั้น
อืม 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 อืม
อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่สองต้องรู้จริงในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้จากคุณแม่อันที่สามเนี่ยจริงๆแล้วคุณแม่คือใช้ในชีวิตส่วนตัวด้วยคือว่าแกสอนให้เราอะรู้จักตัวเอง
อืม อืม
คือในหลายๆครั้งอะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยไม่ว่าเราเข้ามาที่บริษัทเนาะมันมีทั้งความเห็นคุณพ่อความเห็นคุณแม่มีทั้งมืออาชีพว่าอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายเราต้องเข้าใจจริงๆว่าเฮ้ยเราเนี่ยเอ่อเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมที่สุดอะถ้าเป็นตัวเราเราอยากไปทางไหนเราต้องเข้าใจตัวเองไม่ใช่แบบว่าเออแบบเอนตามไปสิ่งนู้นสิ่งนี้ไปได้ง่ายๆเราต้องรู้จักว่าตัวเองจริงๆเราต้องการอะไรอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็สิ่งเป็นสามอย่างที่แบบว่าเออเหมือนแบบถูกปลูกฝังมาอะไรเงี้ยเนาะครับ
อืม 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 พอพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ครับ
ครับ
เรามีเส้นแบ่งไหมครับว่าโอเคเราจะทำงานกันเฉพาะเวลางานกลับบ้านเราจะคุยกันเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยครับ
เส้นนั้นมันไม่มีอยู่จริงเลยครับ
<laughs>
<laughs> นะครับก็จริงๆผมคิดว่าผมอย่างตัวผมเองนะผมอาจจะแบ่งเป็นเป็นเป็นสองส่วนแล้วกันถ้าเป็นบทบาทที่เป็นผมกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยผมคิดว่าเรื่องงานเนี่ยมันเป็นเหมือนกับพูดคุยกันในชีวิตประจำวันได้อยู่ในกินโต๊ะกินข้าวก็ก็ได้นะถึงแม้ว่าคนในครอบครัวผมจะไม่ยอมรับว่าเราทำอย่างนี้กันนะ
อืม ครับ อืม เออ
อ่าแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
<laughs> อืม
ในมุมนึงอ่ะมันก็เป็น หัวเรื่องให้เราได้พูดคุยกันนะบางทีแบบว่าตอนเย็นๆทานข้าวเย็นเสร็จบางทีคุณแม่ชอบชวนผมไปเดินเล่นในหมู่บ้านอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะคุยกันเรื่องพวกนี้แหละครับว่าแบบว่าเฮ้ยมีตรงไหนที่เป็นอย่างนี้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าวันที่ตัดใจเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยมาคิดว่าไงบ้างอะถ้าเป็นมามาจะตัดสินใจต่างไปไหมเป็นยังไงไม่เหมือนกับเรามีเรื่องคุยกันอย่างผมตอนเนี้ยผมมีลูกเนาะเออถ้าเกิดเราอยากที่จะสนิทกับลูกมากขึ้นอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปอ่ะพาลูกไปตีแบดด้วยกันเฮ้ยเขาเล่นเกมอะไรมันทำให้เรามีเรื่องคุยกันความสัมพันธ์มันก็ดีผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเราก็
อืม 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 อืม
integrate รวมกันไปเลยแต่พอมาอีกบทบาทหนึ่งที่ผมกับภรรยาของผมหรือว่าผมกับลูกอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะต่างกันไปเพราะอันนี้เราเลือกได้อันแรกเราเลือกไม่ได้
เออ
นะแต่อันนี้พอเราเลือกได้
<laughs> ครับ
แม้กระทั่งก่อนมีภรรยาหรือมีแฟนเนี่ยผมก็มีความตั้งใจลึกๆนะว่าเราจะไม่มีภรรยาที่เข้ามาทำในธุรกิจเดียวกับเรานะในหมายถึงในบริษัทเดียวกันนะเออผมก็ตั้งใจเพราะผมก็รู้สึกว่าในมุมนึงเราก็เห็นคุณพ่อคุณแม่เขาเขาเหนื่อยแล้วก็เรื่องที่ต้องคุยกันเอ่อนอกจากเรื่องงานมันกลายเป็นว่าน้อยจนเกินไปผมกับแฟนเราก็เลยแบบว่าเราคุยเรื่องงานกันบ้างนะว่าแบบว่าเฮ้ยผมเจอลูกค้าอเมริกาคนนี้เขา
อืม อืม
export เยอะเหมือนกันผมก็ถามว่าลูกค้าเป็นยังไงคุยกันแต่มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆเรายังมีสาระสำคัญในเรื่องของครอบครัวอยู่
อืม
เรื่องอื่นๆเรื่องลูกเป็นยังไงเรื่องอย่างนู้นอย่างนี้เป็นยังไงมันก็จะมีเอ่อแบบคนละบทกันมากขึ้นอย่างเงี้ยอย่างในครอบครัวก็จะเป็นแบบนี้ครับครับ
อืม อืม โอเคอยากให้คุณพลฝาก ส.ขอนแก่นกับคนทางบ้านหน่อยครับ กล้องกล้องนี้ก็ได้ครับ
ที่ที่ส.ขอนแก่นเราอะเราอยากเห็นแบบว่าสินค้าทุกๆตัวที่เราทำออกมาเนาะมันเหมือนเป็นเป็นความตั้งใจเราที่อยากทำให้สินค้าที่เราทำอยู่ทุกตัวมันมีมาตรฐานที่ดีขึ้นอยากเห็นอาหารทุกชิ้นอาหารทุกอย่างที่ออกออกไปเนี่ยเป็นก้าวหนึ่งในการที่จะทำอาหารไทยให้ดีขึ้นนะครับผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าผู้ชมทางบ้านหรือว่าคนที่ได้ฟังอยู่เนี่ยมีความคิดเดียวกันกับเราเนอะผมก็อยากให้แบบว่าเออสนับสนุนในการที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องแค่บริษัทส.ขอนแก่นก็ได้เนาะแต่ว่าสินค้าที่เป็นสินค้าไทยหรืออาหารไทยดีๆจริงๆเนี่ยก็อยากให้แบบว่าเฮ้ยเราสนับสนุนในการกินของเราให้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ
อืม อืม วันนี้ขอบคุณคุณพลมากๆนะครับที่ให้สละเวลามาคร
ขอบคุณมากคัรับ
บใครชอบคลิป Drink with the Boss อี พี นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือใครชอบอาหารอะไรหรือ Product ไหนในส.ขอนแก่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ